นว่าอะไรวะ
ไม่ค่อยได้ทำ quest เลยไม่ได้ใส่ใจเรื่อง quest
เนี่ย สิบห้าวิ
โอ้มีคนลงด้วยมีคนลงด้วยตรงถังไว้เนี่ย
ลงถังครับลงถัง
ยังยังมีคนลงเร็วอุ้ยดิไม่ลงเร็วดิ
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยมัน
ไม่ได้รีบนันตี
เฮ้ย เฮ้ยสมัยลงเร็วกว่าสมัยโปร ไปไปเอาเลย
skip
จามันกระโดดไป
มี
skip
หา
ใครลง
สมัยดีกว่าแทน
ฮะ
skip สมัยดีกว่าแทน
โว้พิซซ่า
โอเค ข้างแล้วอ๋อ
มีคนข้างหน้า
เราไม่ได้รีบมันนันตีทีเดียวหายเลยเนี่ย
ข้างล่าง
เสียงคน อยู่ข้างล่างตรงสระ ตรง แม่น้ำ
น็อกหนึ่งเกือบแล้ว
ของแท้อีหลีให้แต่ลูกซองกู เกณฑ์มาเอาปืนพกที่ถือซอง
เฮ้ยโดนยิง
เฮ้ยเขียนเต็มเลย
น็อกแล้วน็อกตัวที่ยิงแบบ
โดนยิง
อ๋อบอส
อยู่ข้างว่ายน้ำอะ มันอยู่ว่ายน้ำไม่ใช่
เอ้ายังว่ายน้ำอยู่เหรอ
คนละตัว
แต่ปล่อยเพื่อนที่คนไปแน่เราอยู่ก่อน
สวยครับ
เย็ด ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
กูยิงกำแพงจะพังแล้วมึงยังไม่ตายอีกเหรอ
แคทลิน
แคทเธอรีน
ยิงพันหนึ่งเลย
ฮะ
ตายกูตาย
อะไร แคทเธอรีน
ถ้ามันจะยิงแรงกว่านี้
ยิงมันสิอย่างเงี้ย เฮ้ย ใครจะลิงข้ามมา
ไม่มีคนซิปคนซิปคนซิป
ระวังนะเพื่อนๆระวังนะ
แคทลินยิงพันหนึ่งอาจารย์
ไปเพื่อนเพื่อนระวังนะเรายิงบอทอยู่เพื่อน
เชี่ยอะไรวะนะ
มันซิปไปหรือซิป
ระวัง
อันนี้ เหมือนมันซิปไปนะ
ซิปไป
เบ เบ
โดนนัดที่เจ็ดมันอ่ะ
เฮ้ยเสียงเท้าอยู่นี่
ไปไหนไม่
พันหนึ่งเลย
จริงเคนลงมาเอาของละคนเดียวเลย
ได้ยินบ่เลย
เสียงเท้าอยู่ใต้ ข้างล่างอะ
เหี้ยมาก
ดูยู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 
มาโดนนัดที่เจ็ดพอดี
มายึดจุดให้มันออกมา
เฮ้ย บัต บัตช็อตกันเหรอ รู้ไหมว่านายโคตรไม่แม่นเลย ลีลาเยอะ เอาสกินเนมามาเนี่ย อย่าลีลาเยอะ
โอ้ไม่มีปืนเตี้ยอะไรเลย
มันไปเปิดอะไรตัวหนาๆปะนั้นเลย
แทนไม่มีอะไรเลยข้างล่างอะ มีแต่พิซซ่า พิซซ่าปะ
พี่สะ พี่สะ
เออ
ทำไมสกินนี้มันดูบักบักไงไม่รู้
พิซซ่า
เออมันเหยียบไม่ได้ปะ มันเหยียบได้ไหม
โอ้กระตุกกระตุกกระตุก
อ่ะเหยียบอะไรเหรอ
สรุป quest ให้ทำอะไรดู
เออ quest ให้ทำอะไรยังไม่ได้แปลเลยแป๊บนึงนะ
เออ
มีใครแปลได้ไหม
เอ้ยแค่สีฟ้ากระจอกจะมีสีทองว่ะปืนนั่นน่ะเดี๋ยว
โอ้
ติดออตีด เอ๊ะ
โอ้โหลูกอมทำไมกินแล้วโคตรวิ่งเร็วเลยอ่ะ โอ้โหโปรปะเนี่ย
ตรงไหน
<laughs> ลูกอมวิ่งเร็วอ่ะ
ลูกอมโบตัน
<laughs> ยังกับโปร เนี่ยสมัยไอ้แทนแทนแทน
ฮะ
ลองลองลองเลย
อ่า
ในเขตเนี่ยนะเขต ลองดิวิ่งนะ
ทำไมมันทำอะไรได้
กินกินกินแล้วจะทำให้วิ่งเร็ว
โอเคแอนไปละ แอน
<laughs> วิ่งเร็วกว่ารถอีกวิ่งเร็วกว่ารถอีก
เออ
แอนแอน
ว่าแต่มันอยู่ไหนวะ
อ้าวเนี่ย ทีนี้พายปืนระเบิดวะเนี่ย อ่า
อ่ะ
อ่า
ทำไมมันนานหมดจังอะ
อืม
พวกเหลืองไปไหนของมันวะ
นี่แฝดเหรอ
เออยังไม่ได้แปลเลยไอ้วงเหลืองอยู่แถวนี้นี่
เบิดแล้ว
ไหนวงเหลือง
ฮะ
ทำไมยังหาไม่เจอเลย
มันอยากมาฟังนี่อย่างนี้แต่ว่าอยู่ฝั่งแท่นกับดูก็อยู่ฝั่งเขียวอ๋อ อ๋อนั่นเด้นั่นเด้เห็นแล้วโดดมาเลย
ตัวเดียวเลย
เป็นปุ๋ยไปแล้ว
มันมาจากทางนี้เพื่อนมันอยู่ฝั่งนี้
เฮ้ยยังไม่ผ่านเลยแป๊บนึงเลย เดี๋ยวแปลกัน หาที่แอบแปลกัน
ละง่วงแล้ว
เฮ้ยไม่มีแล้วเหรอ ตัวรถวะ
ยี่สิบห้าครั้งนี่วะ มันคือทำอะไรวะ
อ่านไปก่อนครับ
ดูแอบเนียนมากเลยดู
เนียนไงตรงที่อย่างนี้มันไม่มีคนมาเห็น
ไปเขตเห็นเนี่ย
<laughs> ชื่อบอกขนาดนี้
นี่อะไรอ่ะ ไปเท่าไหร่เท่าไหร่ครับ
อะไรมันพูด
เขามัด เขามัด เอ้ยเขาไม่ขายอ่ะ
เฮาบ่ได้มัดแม่เฮามัดฮะ
จริง
เขาไม่ขายอ่ะ เขาไม่ขาย
อ๋อ กดอ๋อมันอ๋อ doorbell อ๋อคือกระดิ่งประตูก็คือกิ่งนั่นเอง กิ่งหน้าประตู
กิ่งประตูอยู่ไหน
กิ่งหน้าประตูบ้าน
อยู่
กดสิบห้าครั้งไอ้ยี่สิบห้าครั้ง
บ้านไหนวะ
บ้านหลังไหนปะอ๋อมีทุกบ้านนั่นแหละ
นี่ไง
เป็นกระดิ่งที่มีทุกบ้าน
ไหนกระดิ่ง
นี่ไงกระดิ่ง ไม่เห็นบอก
ไหน
เฮ้ย
เนี่ย
มันเป็นไง
กดกระดิ่งรัวๆแล้วอ๋อกดกระดิ่ง
นี่
trick or treat แล้วก็จะได้ลูกอมมา โอ
ใช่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 มีทุกบ้านมีทุกบ้านมีทุกบ้าน
้ เป็นกระดิ่งที่มีทุกบ้าน
กดจนกดจนลูกอมกดจนลูกอมมันออกอ่ะ
กดแล้ว
เฮ้ย ฝั่งนี้ไม่เห็นมีเลยเอาไม่อยู่หน้าบ้านบอก
อะไรวะ
เสร็จแล้วดิ
เฮ้ยลูกอมพวกนี้มันได้ เขียนเคยกินใช่ไหมมันได้เกาะเท่าไหร่
อ่ะจำไม่ได้แล้ว
เอ้า
นี่ใครยังไม่มี
ไม่ กดซ้ำไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
เฮ้ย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 
หรือเปล่า
เขตกดไปกี่อันอะ
มันทำควยเลยนะ
กดไปสี่หลังเองอะโห
สองอันเนี่ยบ้าน
ก็หนักอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
ทำไมทำไมกดไปแค่ตัวเดียว ไอ้เหี้ยมันมันพกได้แปดเลยเหรอไอ้ไอ้ลูกอมเนี่ย
ไปไหนไปไหนดีฮะ
อะไรวะ ไม่ตายตายอะไม่ตาย
เอ้ยสิบเอ็ด ไอ้เหี้ยไอ้ไอ้ไอ้ลูกอมวิ่งเร็วเนี่ย
เราจะไปไหนกลางเลฮะ
สิบเอ็ดอัน
ก็ดีอยู่นะ
กินแม่งอีก กินแม่งอีก สิบเอ็ดเลย
โอ้ตาย
ผมยังไม่มี shotgun ดีๆเลย
แล้วมึงไปเอาเรื่องมาจากไหนนะ
อ๋อสามยกสามยกอย่างเดียวจังหวะนี้สามยก
เมื่อกี้มึงจะตายแล้วมันจะหรือ
เดินเห็น
ไอเวทเขาแฟดไปหาเขาให้เขาฆ่าบ้าก่อน
เดินแข่งกันไหมเคแข่งกันไหม ต่อให้เลย
ขอบอกบอก
เตต่อให้เลย
เคนไม่มีแฟดแล้ว
ขอบอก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 
โอ้นิดเดียวจาน ไม่ เออ
ไปไหนดีฮะไปไหน
เดินแข่งกับรถ เดินแข่ง
เด็กแว้
อะไ
กับรถอ่ะ
นนี่มันยุคเด็กแว้นครองเมือง
ร
มีคนหัวร้อน
เดินแข่งกับรถอ่ะ
มีคนหัวร้อนอยู่ข้างหน้า
พี่เสาปะเนี่ย
ว่ามันไปเอาเลือดมาจากไหน
เดินแข่งกับรถอ่ะ
เมื่อกี้แฟดไป
เดินอย่างไวอะ
ไปไหนฮะไปไหนฮะ
ไนมันจะตาย
เฮ้ยเฮ้ยความเร็วมันเพิ่ม
เสือกมี
ไป
เดินอย่าง
ไปไปปราสาทก่อน
ฮิวได้ไงวะนะ เดินฮิวเลย
เดินอย่างงั้นน่ะ
อืมค่ายังนี่เพราะยังนี่
ขายสไนกับ
ขอสแน็คออก
แล้วก็ระเบิดโดด
เออเออขอทางเนี่ย
นี่ไง
อุ้ยขอทางด
ที่กอตีดู
อุ้ยถังน้ำมันเกือบ
นี่ไง นี่ไงตุ๊กนี่ไงนี่ปืนนี่เก็บไป ต่อไป
โอเค แบบหัวเน้นๆแบบใครมาประชิดก็จะโดนช็อตกันนี่แหละเข้าหัว
ไอ้บางทีไปก็วิ่งเร็วเกิน
มีอะไรบ้าง
ประมาณมีมือน้ำแข็งยัง
กุญแจมีอะไรบ้างนี่
เออ เล่นดีไหมวะ
ราคามันเปิดง่ายอ่ะ
ไม่มีอะไรเลย
แทนจะเล่นไหมล่ะ
เล่นว่าเป็นนะ
สีทองอ่ะ
โดนเหี้ย
เอาเลย ผู้ใดเล่นเป็นนะ ดุก
เฮ้ยตรงนู้นมีเสาทอง
อะไรเหรอหมายถึงอะไร
มันกระโดดทุบเลยอ่ะ
อ่า อาร์ พี จี
ฮะเออ
ทำไมถือ อาร์ พี จี แล้วกัน
อาร์ พี จี เหรออ๋อไม่เล่นนะ ช้าเกิน
ทันใจไปรู้ ไปเสาวะ
ลูกออกแล้วตอนนั้น <laughs> กว่าจะถึง
เฮ้ยเฮ้ยรถแห่ละ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยรีหา skill บินมันยากจังเลย
ไปเสาเสาเสาไปเสา
โอ้โหมันเอาเงินมาจากไหนกัน
หายนะไม่เจอวะ
มีคนกดวอร์ดซะด้วย
ไม่ได้
เอา
เอาเพื่อนยังไม่มาบอก
เออ หากองชุดอยู่
รถแห่
แล้วหนึ่งนะ หา skill อยู่โอ้ช่างมันละรีเท่าไหร่ก็ไม่เจอ
เอ้า
ใครยิงกันวะ
มาแล้วรถแห่ อ่าแล้ว
รอให้มันเปิดน้อง
เร็วๆเลยรถแห่ตรงนี้มีคน
มีวอร์ด รอให้มันเปิดน้องอยู่
อ่าใจเย็นลง
รถแห่ที่นี่ taste ดีมากเลยเล่น อะไรนะพับเป็ดอะไรนะลืมชื่อเพลง
เฮ้ยผีรูดแม่ง
โอ้โหลงมาเกาะหายไปร้อยหนึ่ง โอ้โห บอทมันก็จริงจังเกิน
ที่จังเกมมิ่งมาก่อน
ลงมาปุ๊บเลือดหายไปเลย
เอ้า ไม่เก็บไป
อะไร นมนมนมเอาการ์ดไปเปิดหน่อยนม
ทำไมไฟไม่ปาทะลุบ้างมัน
เสียงใครอ่ะ เอ้ย
แค่นี้มันมีคนยิงกัน
ไฟพาทะลุคีปนี่น่าจะน่าเล่น
เอ้ยเสียงใครอ่ะข้างล่างอ่ะตัวเธอ ตัวเธอ
เอาวงเหลือยังไม่ตายอีกเหรอ
อ๋อเป็นวงติ้วแล้วตอนนี้เออ
เปิดกูหน่อย
ตัวเธอยิงอะไรกันน่ะข้างล่างอ่ะ
หนึ่ง
โว้ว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 
เออเสียงยิงอยู่ตรงนู้นนะ เออเราเข้าวงก่อนดีกว่า
เนี่ย ลูกอมเงียน
วงเงียน
<laughs> นี่คือชื่อมันใช่ไหม
อมเงียน เนี่ยได้ชื่อละ
เอ้ยเอ้ยโดน โอ้โห
ช่วยเพื่อนยิงหน่อยนะไม่ใช่หมดแต่ยืน up skill เข้าใจปะ
เฮ้ย
ยังไม่ได้ออกของไม่มี damage
เหมือนทนายยิงไปเลย
ยิงไปเลยเลยวะ ฮะ
ทางขวายังยิงกันอยู่เลย
อะไรได้ยินเสียง
รู้สึกเหมือนตานี้ได้มังกรเกาะ
เอสเอ็มจีนี่นะ
อัพไม่หยุด อัพไม่หยุดครับ
แน่ มันก็อีกแล้ว
นี่ไงเต็มเลยดีว่า
เฮ้ย พวกนายไปอะไรกันฝั่งนู้นน่ะ
อ๋อเออ
โอ้ยเสร็จไปได้
ไปเอาของด้วย ไม่มีของสู้เขา
หมดอย่างหมดแล้วมั้งแทนยิงหมดแล้ว
ไม่เข้า
ไม่ไม่ดูดู
ไม่เข้าเลย
นุกเล่นลูกซองไหน
ลูกซองหน้าไม้อะ
ลูกซองเสียบไม้เหรออ๋อ
มันแรงไง
ลูกซองเสียบไม้
เล็งนิดหน่อยก็ แตะ
แปะ ไอ้ว่ายน้ำก็ไวว่ะ
เอ้า กล่องอันนี้ดีกว่าไปเปิดกล่อง
ใช่
เสียงยิ่งอะตั้งแต่ฟัง
ลบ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 
เบื่อลาซานไม่
หึ
วิ่ง
ชอบเลย
ดีไปเปิดเลยกัน
ปล่อยให้ผม ผมปล่อยให้ผมวิ่งเงี้ยผมวิ่งเอง
สอง
แล้วขึ้นมันบน เสียงไอฮิวอ่ะ
สไนเดว้าวสไนไอ้เหี้ยไม่มีกระสุน
ทำไปเพื่อ
เอ๊ะทำไมมีกระสุนให้อยู่สิบสองนัด
ไม่เมากับแทนก็ได้นะยี่สิบแปดนัดนะ สิบแปดนัดสิบแปดคิวแล้วเนี่ย
เฮ้ยมีคนเอา
เลย เลยเหรอ
มีคนอยากเอากับแทนไหม
โอ้ติดพิษ
อะไร
อ่ะ
เยอะแยะ
<laughs> เยอะแยะใช่ไหม
เดี๋ยวพวกคุณกำลังคุยกันเรื่องอะไรครับ
เอา เอา
กระสุนสไนไงเอากระสุนสไน
เออก็สะสมอะไรไงก็แทนถามอะ
เอา
แทนก็ถามอยู่ไม่เหรอว่าเอามาเอากับแทนไหม
ว่า
โอ้
เอาตัวไหนเป็นตัวไหนวะเนี่ยมีมีปีกเหมือนกันตาลายแล้ว
เอ้ย สับตีนแตก
งง
อ่ะเปิดเสร็จแล้วได้เปิดเสร็จแล้ว
งงเลย
วิ่งชนครับวิ่งชน
ตัวไหนเป็นตัวไหน
มีโซนครับมีโซน
มีปีกทั้งคู่
วิ่งสูตรนะวิ่งสูตร
เนี่ย
ขอตีบอทนะ
เออ
เฮียวิ่งอย่างไวอ่ะ จำจ
เฮ้ย
เฮ้ย
ดีไหมครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ไหนวะไหนวะ
อ้าวจะเอาปะ
ยิงปลาก่อนเลยยิงปลา
ไม่มีนะ น้องไม่มี การตีเลย รถถัง
อะไรอะสไนไม่เห็นได้เฉิดฉายเลยวะ ปาแทน
เห็นสก เห็น skin ปลาแล้วยิงปลาก่อนเลยครับ
ำเอา
ประเทศแต่แต่เราไม่มีคนมาตรงนี้
ตาย
อะไรวะเนี่ย
เลยนะ
เอาของไง
เออ
ของ
โอ๊ย
เลนบนเราทำไมคนพิการ
เขตเด็กเคทิ้งไว้เด็ด
เนี่ย
ไปทำ
อ้าวเหรอ
ใช่
สีหาทิ้งกรุงเทพได้ไง สีเปลี่ยนอีกแล้ว
เกาะมีคนไหมอ่ะเกาะยึดยังอ่ะ
อ่อนให้น้อง
ยังนี่
ว่าเลย
เสาก็ยังไม่เปิดโอ้โหไป เราไปเอายา
ๆไม่เล่นเลย
ของฮะ
ทองแปดขวดดีกว่า
เฮ้ยเสียงรถใครใครขับรถ
ของสบายของสบาย
ตุ้ม
มี
เอา เอา
มีอะไรให้ใครวะ
เอา ถังน้ำมันพังแล้วไม่เหรอเมื่อกี้
อยากให้มันตุ้มไหมอ่ะเดี๋ยวจัดการให้
มา ไม่มาไม่มา
เฮ้ยไม่
เมื่อกี้เห็นถังถังน้ำมันพังแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยแทนอยู่ตรงนั้นน่ะ
สู้
อันนี้น่าจะเป็นอิส
ฝึกซ้อมไว้
ตัวนี้น่าจะเป็น Easter egg แน่เลย
เพื่ออยู่ในสภาวะสงคราม
เนี่ยสมัย
คืออะไรมั่ง
ตัวนี้ต้องเป็น Easter egg แน่เลยแบบพอถึงวันมันต้องเกิดอะไรขึ้นบริเวณเนี้ย
ใช่ เอาเอาเอานี่ไปงั้น
อะ ไม่ไม่ไม่
มัน
นี่
ไม่มันแค่อันนี้เฉยๆหีบสมบัตินี่ตรงนี้
อ่ะ
ใช่เดี๋ยวตีออกมันก็หายแล้วนะ
ใบแค่นี้หลอนซะแล้ว
หายยัง
ใช่แล้วเออ
อ๋อมันชี้มันชี้กล่องสมบัติเหรออ๋อ
ตายแล้ว
อ่า
เย้เค
แต่ก็ แต่กองสมัครมันโง่มากเลย
ขึ้นเลยฮะขึ้นเลย
มันไม่มีอะไรเลย
มามามา
ฮะเดี๋ยวผมขึ้นทีหลังฮะ ได้
โอ้
อ๋อ
เอาแม่นะหมู
จี
ครบแล้ว
เจ็บ
เฮ้ยใครยิงกันข้างหน้า
มานี่
ดิฟเพิ่มความเร็วหน่อย
เอานั่นดิ
ดิฟเพิ่มความเร็วหน่อย โอ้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 
เฮ้ยติดไฟ
โว้โว้
เฮ้ยลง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 รถรถจะพังแล้ว
เออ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 ไอ้เหี้ย
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ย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 
เฮ้ยบาซูก้า
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บาซูก้า
โอ้โหโอ้โหดูเลือดคุณ
แหม
ไอ้นี่มันเอา
ดู
ได้
เรื่อง
ได้เป็นเหมือนเช่นได้
ตามไล่ล่าเลย
เออทำไมอีก
จะล้มแล้วอ่ะตัว อาร์ พีจีอ่ะ
เมื่อกี้มันโดนได้ไงวะเนี่ย
ตัว อาร์ พี จี จะล้มแล้ว
มันเหมือนไม่โดนเลย
ทุกคนมาทางนี้เอ้า ไปอยู่ตรงนั้น
ไอ้เหี้ยต้นไม้จะพังแล้วกว่าแล้วไปดีกว่า
โคตรเหี้ยมันเหมือนไม่โดนเลยอะไม่คิดว่าจะโดนด้วยซ้ำ
สองร้อยกว่าสมัยตัวนั้น
ไหนๆมันก็โดนก็พุ่งหน่อยละกัน ตึง มันไร
เอาบอดใจ
น็อกหนึ่งกล้วยน็อก
ไม่แน่
ทำไมต้องเป็นไพ่ที่มีค่าของมันเนี่ยผมจะโดนไล่ล่าไหม
อยู่ไหนวะ
เจ็บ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 อยู่หลังคาหลังเนี้ย
อ้อ
มันมีวิ่งอยู่ฝั่งนู้นด้วย อยากขึ้น
ไอ้มี
ใครอ่ะ
หลังคาจัง
ต้นไม้ปะ
ใครอ่ะ
อ๋อบอท
ฝั่งนั้นคุณตี้เหรอ
ใช่คุณภาพ
เอ้ยมีข้างหลังด้วยเท็ด
เออบอทบอทบอท
บอทบอทบอท
บอลมึงยิงไกลมากเลย
น็อกน็อกน็อก
อย่ากลับนะจ๊ะอย่ากลับนะจ๊ะ
อ๋ออยู่นู่นอยู่นู่นนู่น
เอโคมา
ที่หนึ่ง
เออ เออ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 
บรรลัยแล้วตายกันหมดเลย
ก็แตกจะน็อก
พีสินะตรงเนี้ย แถมข้างล่างข้างล่าง
เหี้ยอะไรเนี่ย
ข้างหลังแข็งอะ
มากันหมด
ไหนวะ
อู้แรงโพดผมว่า นี่มันตามมา
เช็คเช็ค
อยู่ไหนวะ
เออเออ
มันบินไหมอ่ะ
มึงยิงใส่กูอีกไอ้เวร
ไหนวะ
ยิงมาเลยยิงมาเลย
อย่ามาทางนี้ โอ้โอ้โอ้มันเล็งน้องกันนะ
เออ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 สบายเออ
เยอะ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 
อยู่ไหนอยู่ไหน
โอ้โห
มันอยู่ไหน
บนหลังคามั้ง
ฮะหลังคาไหน อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วข้างบน
ไม่รู้
ออกไปได้เป้าปลอดภัยเป้า
โอ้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 ตายกูตาย
ไม่ปลอดภัยไม่ปลอดภัย ยิงยิงหลังคาให้พังหน่อย มันโดนวงอ่ะ โอ้ยทำไม อาร์ พี จี เบาจังวะ
เออเราก็โดนนี่
โอ
มันโดด มันโด้ด
ย
มันโดด มันโดด
เชี่ยอะไรเนี่ยแม่งวิ่งไล่กูคนเดียวเลยเนี่ยตัวเหี้ย
เฮ้ยพวกเองไม่ทำยาหล่นกันไว้บ้างเหรอ
เรียบเลย
โคตรเหี้ย
แตกอู้เกือบ
แม่งเดินดุมๆมาหากูคนเดียวเลยนะ บันไล
บินไปไหนอีกอะ
โม้หาดีกว่า
กูว่าแล้ว
ไอชุบสมัครเหรอ
แต่บันไลมาเยอะแล้วมันบันไล
อืม
เฮ้ยมามีคนยิงมาทำไม
ไอ้บอกให้กูมีค่าหัวเนี่ย
หายใจลึกๆมันก็
shotgun
ไม่
ไม่เห็น
ใหม่
ชอบเลยมีค่าหัวเนี่ยโบ้ไม่ชอบ
ปั๊บปั๊บ
มันยิงมาถึงเอ้ยถึงกันหนึ่งสอง สาม เอาสิฮะ
ไม่ยิงเขตวะ ในภูมิเนี้ยน่าจะมีอะใช่ป่ะดูเออมี
เอาของ
หมดแล้วปะนะ
ต้องออกตัดเลือดเลย
จริงๆหมดแล้วเหลือตัวเดียวอ่ะ
เอา เอายิงหมดแล้วนี่ เออ กูยิงจนหมด
น้องออกตัดเลือดเด้อ
นี่
เดี๋ยวนะยี่สิบห้าตัว
เดี๋ยวเดี๋ยว
แทน แทนที่ฝั่งนี้มีของเยอะแยะนี่
ไม่มันเหนื่อยขนาดนี้ ชีวิตกูต้องมาเหนื่อยขนาดนี้เลยเหรอ
ขอยาเลยจ้ายาเลยจ้า
ทำไมวะ skin นี้มันไม่เด่น ไม่มีคนสังเกต
เออ
เฮ้ยเจอแล้ว เจอแล้ว มาวิ่งโดดยองๆอะไรแถวนี้
ไหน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 
ไปต้อนรับน้องๆเขาหน่อย
น่าจะใช่นะ หลังหินนี้เลย
ไหน
เอา
หลังหินนี้เลย
เอาไปจีบยัดอ่ะ น่าจะเป็นแทงไง
เช็คก่อน นี่ใช่ใช่ใช่นั่งอยู่ ขอสะกิดหัวสักนิดหน่อยไม่ได้เหรอ ฆ่ามันเข้าเลย เอา เอา
ตาย
อุ้ย
สวัสดีซากุระ นี่แหละตัวที่บินหนีที่ถามว่าใครบินวะ
บันไลวะ
ใครบินวะ